จักตรี News entertainment บวชครั้งแรกในชีวิต ถวายเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา กับฉายาชุตินโร บุคคลผู้รุ่งเรือง หม่อมหลวงนรานุกูลชุมพล ผู้กำกับละครโทรทัศน์และพิธีกร เข้าอุปสมบทถวายพระกุศลเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ร่วมกับคนไทยทุกหมู่เหล่าอาชีพ รวม สี่สิบห้า รูป ณ วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ สิบเก้า มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ เป็นการบวชครั้งแรกในชีวิตและครั้งสำคัญของผู้กำกับละครและพิธีกรค่ายจักตรี จัดโดยเจ้าภาพสื่อมวลชน ดารานักแสดง และคนไทยทุกสาขาอาชีพ ขอมหาอานิสงส์ผลบุญนี้ที่ทุกท่านร่วมกันกระทำได้โปรดดลบันดาลให้เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาหายประชวรในเร็ววัน ขออนุโมทนาบุญสาธุการ ติดตามข่าวรอบด้านของคนบันเทิงได้ที่จักตรี News entertainment.